ที่เคยรัก
ครับโช้ค Ohlins นะครับ XMAX 300 ตรงรุ่นนะครับ ใส่ตัวนี้ดีกว่านะครับ ถ้าไปใส่รุ่นอื่น รุ่นแปลงก็ไปเอาโช้คยุค 90 พวก 3 จุดมาใส่เนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะเสียนะครับ ผมบอกเลย หรือว่าผ่านการซ่อมมา ถ้าผ่านการซ่อมในไทยนะ ผมว่าร้อยละ 70-80 เลยก็ได้อะผมพูดให้ต่ำๆไว้ก่อน เขาจะใช้น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เพราะว่าผมก็เคยไปซ่อมพวกนั้นมาก่อนก่อนที่เรา จะ มีโนว์ฮาวได้ไป training กับ Ohlins ได้มาขายโช้คได้มาเปิดร้านนะ ผมก็ไปซ่อมกับพวกนั้นแหละ มันก็ไม่ได้นุ่มนะ ผมก็ไม่เข้าใจมันขี่แล้วมันไม่เหมือนเดิมวะ แต่พอมา อยู่ร้านนะ ได้รับการ training มา โอ้โห โลกเปิดเลยเนาะรู้เลยว่าเออ พวกนั้นเขาทำเขาไม่ได้ใช้น้ำมันดีๆหรอกทำให้ feeling มันไม่ได้ มันไม่เหมือนที่ Ohlins นะครับ เดี๋ยวเราถอดทำความ